พชลำพูนทีม สุขนี้ที่ลำพูน สร้างคน เสริมงาน สานสุข สามบวกหนึ่ง ออมทรัพย์ ออมสุข โมเดลสู่ความยั่งยืน กว่าครึ่งศตวรรษที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้ริเริ่มและส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จังหวัดลำพูน ได้รวมตัวของคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ สร้างสรรค์งานพช สู่องค์กรแห่งนวัตกรรม โดยชื่อพชลำพูนทีม โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดการความรู้จากพื้นที่ต้นแบบ สร้างนวัตกรรม และพัฒนากลไกการทำงานพัฒนาชุมชน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ ประเด็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวสวลักษณ์เงินมีศรีที่ปรึกษา สอง นางสาวสุคนศรีอ่อน พัฒนาการอำเภอลี้ หัวหน้าคณะทำงาน สาม นางสาวเกษรคำไวโย นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ คณะทำงาน สี่ นายสุรศักดิ์คำพงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ คณะทำงาน ห้า นางสาวสุจิตรา พิเคราะห์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ คณะทำงานและเลขานุการ ประเด็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานที่ชัดเจน สี่ ประการ ได้แก่ หนึ่ง มีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกเพิ่มขึ้น สอง กิจกรรม สอง มีกิจกรรมเครือข่าย ศูนย์สาธิตการตลาดออนไลน์ สาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตต้องมีธรรมาภิบาล สี่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานมีคู่มือในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถขับเคลื่อนงานอย่างมีความสุข คณะทำงานนำโมเดลพชลำพูนทีม มาขับเคลื่อนประเด็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และได้คัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านต้นปัน หมู่ที่สี่ ตำบลหนองหนาม อำเภอเมืองลำพูน ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการ การจัดสวัสดิการ และกิจกรรมเครือข่าย ตลอดจนได้รับรางวัลชนะเลิศ การส่งเสริมกิจกรรมเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ดีเด่นประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตตรวจราชการที่ สิบห้า กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง เป็นพื้นที่ต้นแบบ และได้จัดทำคู่มือการขับเคลื่อนงาน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ จากการถอดบทเรียนความสำเร็จ องค์ความรู้ที่ได้จากกลุ่มบ้านต้นปัน ถูกนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่นำร่อง ณ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านจัดสรรคอกช้าง หมู่ที่ แปด ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน โดยคณะทำงานได้ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจกับคณะกรรมการและสมาชิกอย่างใกล้ชิด มีการทบทวนคณะกรรมการทั้งสี่ฝ่าย เป็นปัจจุบัน ดำเนินงานตามหน้าที่ การจัดทำบัญชีที่เป็นระบบ มีการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล ยึดคุณธรรม ห้า ประการ มีการจัดสวัสดิการเพิ่มขึ้น มีกิจกรรมเครือข่าย ผลลัพธ์จาก สามบวกหนึ่ง ออมทรัพย์ ออมสุข โมเดลสู่ความยั่งยืน หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์ มีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกเพิ่มขึ้น สอง กิจกรรม สอง มีกิจกรรมเครือข่าย ศูนย์สาธิตการตลาดออนไลน์ สาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีธรรมาภิบาล สี่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน มีคู่มือในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถขับเคลื่อนงานอย่างมีความสุข สร้างคน เสริมงาน สานสุข สุขนี้ที่ลำพูน
สามบวกหนึ่งออมทรัพย์ ออมสุข เย้